ฮัลโหล
เธอวันนี้เรามีนัดวิ่งกันนะ 5 โมงเย็น
โอเคได้เลยกำลังไปเจอกัน
เจอกันค่ะ
มีงบหลักร้อยก็ได้ Smart Watch โทรหากันในฟังก์ชันการทำงานหลักหมื่น เอาใจสายสปอร์ตดุดันไม่เกรงใจใคร ต้องนี่เลย Smart Watch GT Pro Smart Watch โทรได้คุยสายได้ยาว เจ้าเดียวที่รองรับภาษาไทย ในราคาไม่ถึงพัน ไม่เด้ง ไม่เพี้ยน ฟังก์ชันจัดเต็มในราคาที่คุณคาดไม่ถึง จะดีกว่าไหม ถ้านาฬิกาของคุณสามารถโทรออกได้ รับสายได้ ไม่ต้องหยิบมือถือให้เสียเวลาเลย ซอขอแนะนำ Smart Watch GT Pro ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะสายทำงาน สายออกกำลังกายก็ตอบโจทย์ และยังรับประกันสินค้าให้ถึง 1 ปีเต็ม มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสเต็มระบบ ขนาดใหญ่ Full Touch Screen ตอบสนองการทำงานได้ดีเยี่ยม ลื่นไหล ไม่มีสะดุด และยังสามารถเปลี่ยนภาพหน้าจอได้มากกว่า 100 แบบ หรือจะเลือกตามธีมจากรูปในมือถือก็ทำได้สบายๆ สั่ง GT Pro วันนี้เรามี gift set สุดคุ้ม มูลค่ารวมกว่า 1,000 บาท เก็บเงินปลายทาง รับประกันสินค้านานถึง 1 ปีเต็ม พร้อมทีมบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน สบายใจ หายห่วง เราจะมาเริ่ม unboxing ให้ดูกันนะคะ เมื่อแกะกล่องออกมาจะมีตัวเรือน สายรัด และที่ชาร์จไร้สาย พร้อมใช้งาน GT Pro ออกแบบมาดีไซน์สปอร์ต สายซิลิก้าเจลแข็งแรงมีความยืดหยุ่นสูง ไม่อึดอัด ลดการระคายเคืองจากเหงื่อ จะใส่ออกกำลังกายหรือทำงานก็พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ และที่ว้าวสุดๆ นั่นก็คือสายชาร์จไร้สาย แค่เสียบช่อง USB จะชาร์จที่รถหรือที่ไหนก็สะดวกสุดๆ GT Pro สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง iOS และ Android เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป Hi-Fi บนมือถือ แค่นี้ก็พร้อมใช้งาน และ Smart Watch GT Pro ถูกอัพสเปค เพิ่มฟังก์ชันการทำงานแบบจัดเต็ม นับแคลอรี่ นับก้าว และโหมดกีฬาหลากหลาย สำหรับ 300 ท่านแรก โปรโมชั่นวันนี้รับฟรี 4 รายการ หูฟังไร้สายพร้อมออกกำลังกายมูลค่ากว่า 390 บาท รับไปเลย 1 ชิ้น รับต่อกระเป๋าคาดไหล่สายสปอร์ตมูลค่า 490 บาท รับไปเลย 1 ชิ้น ไม่พอ เชือกกระโดดพร้อมใช้ออกกำลังกายได้เลย มูลค่า 290 บาท รับไปเลย 1 ชิ้น และสุดท้ายคูปองแทนเงินสดมูลค่า 200 บาท ส่งทาง SMS หลังรับพัสดุทันที เอาไว้ใช้สั่งซื้อครั้งถัดไปได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้นาฬิการวมของสมนาคุณมูลค่ากว่า 2,990 บาท แต่วันนี้จัดให้คุณในราคาเพียง 990 บาท ใช่แล้วค่ะ 990 บาทเท่านั้น เก็บเงินปลายทางได้ของก่อนจ่ายเงินทีหลัง รีบสั่งเลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัด ราคาดีแบบนี้ห้ามพลาด